มีแหละ แล้วทีนี้มันก็ต้องเขาก็ยังอยากออก
อืม โดยที่ยังดำเนินกิจการต่อได้
ถ้าเกิดสมมติเราอยู่ดีๆไม่ถึงสามปีเลย เราอยากออกแวตได้ไหม
เขาไม่ทำเรื่องให้ รายได้ต้องไม่ถึงสามปี
อ่า
ถึงจะทำเรื่องออกให้ได้
อืม หรือว่าเขาส่งเรื่องเราไปยัง
อ่าใช่ใช่
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวร้านขายของชำทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะทราบว่าเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เขาจะจ่ายเป็นเงินสดผ่านโครงการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างร้านค้าที่เคยรับโครงการบัตรประชารัฐและโครงการต่างๆ และได้เข้า vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้ร้านนั้นเขาก็อยากที่จะออกจาก vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากๆครับผม เพราะอะไรวันนี้ผมจะรีวิวร้านจริงๆให้ดูและบรรยากาศภายในร้านของเขา และตอนนี้ถึงสถานการณ์ไหนแล้วที่เขาจะออก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่ได้ทำเรื่องออกจาก vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าหลักการการออก vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรามียอดไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านภายใน สาม ปีนะครับผม แล้วก็ก็จะออกจาก vat ได้โดยอัตโนมัติ การออก vat จริงๆมันก็คือการที่มันไม่ใช่การออก vat นะ มันก็คือการที่เราได้ดำเนินการเลิกกิจการ เลิกค้าขาย แล้วก็ปิดร้านไปนั่นเองนะครับ เสริมนิดนึงครับ จริงๆแล้วการออกจาก vat ก็คือการเลิกกิจการ ดังนั้นผู้ที่ออกจาก vat จะไม่สามารถจดทะเบียนพาณิชย์ หรือทำการค้าขายได้ภายใน สาม ปี ดังนั้นเพื่อนๆที่จะออกจาก vat ก็ควรที่จะคิดให้ดีๆครับผม และถ้าจะเปิดกิจการใหม่ก็ต้องเป็นชื่อใหม่ ร้านใหม่ และจดทะเบียนพาณิชย์ใหม่ครับผม ไปพูดคุยพี่กับพี่เขาเบื้องต้นดูนะครับว่าเฮ้ยความเป็นจริงและการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่จะมาต้องมาตรวจร้านว่าเราจะออกจาก vat มันเป็นยังไงนะครับผมไปพูดคุยกับพี่เขาเบื้องต้นกันครับ มีแหละ แล้วทีนี้มันก็ต้องเขาก็ยังอยากออก
อืม เขาก็ต้องอยากออก เขาก็อยากรู้เหมือนกันแต่พี่ก็อยากรู้ว่าทางเขาทำยังไงที่สมมุติว่าคนอื่นเขาออกได้อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเขารอกี่เดือน
อืม
โดยที่โดยที่ยังดำเนินกิจการต่อได้
ถ้าตามความเข้าใจของพี่ก็คือ ถ้าเกิดสมมติเราอยู่ดีๆไม่ถึงสามปีเลย เราอยากออก vat ได้ไหม
เขาเขาก็เขาไม่เขาไม่ทำเรื่องให้
ก็คือต้องอยู่ถึงสามปีก่อน
รายได้ต้องไม่ถึงสามปี ถึงจะทำเรื่องออกให้ได้
อ่า อืม
เพราะว่าพี่เข้าใจว่าแบบนั้นเพราะว่าพี่ได้กลับมารอ
เขากำหนดตั้งแต่ตอนไหน หรือว่าเขาส่งเรื่องเราไปยัง
อ่าใช่ใช่
แล้วพี่รอนานหรือยังเนี่ย สองเดือนกว่าแล้วก็ยังไม่ออกมาตรวจ
อืม อ่าตคือรอคือคือพี่ทำเรื่องอ่ะสองเดือนกว่าแล้ว
อือฮึ
แต่พี่ไม่รู้ว่าที่ที่อำเภอน่ะเขาส่งเรื่องพี่ไปวันไหนว่ายังมียอดอยู่ คงไม่ได้ออก ไม่ให้มียอดไม่ให้มีอะไร เราต้องหาตังค์ใช้หนี้ทุกเดือน
อืม
อืมนั่นแหละ
ก็ได้พูดคุยกับพี่เขาเบื้องต้นนะครับ ก็ feel ความรู้สึกก็คือหนึ่งพี่นะเขาได้ทำเรื่องได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจมาดูร้านนะครับ ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งได้รับคำแนะนำมาก็คือ การที่พี่นั้นเขารับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ยอดยังมีโชว์อยู่ในระบบ ก็ยังมีการประกอบการอยู่ ดังนั้นที่เขาแนะนำมาก็คือไม่ให้มี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับผมเงินสดก็พอก้อมแก้มได้เนาะก็เพราะของในร้านมันก็ยังมีอยู่นะครับผมในในนี้ก็เป็นการคาดเดาของพี่และก็ของผมอีกทีหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่สรรพากรเนี่ยเขายังไม่ออกมาตรวจร้านพี่สักทีนะครับเนื่องจากมันก็หลายเดือนพอสมควรแล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนที่ความรู้สึกที่พี่เขาพูดหลังจะไม่ได้อัดอาจจะไม่ได้อัดมาก็คือตอนที่เข้าแวดนะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับอาทิตย์เดียวเขาก็เข้ามาตรวจเข้ามาดูและมีเงินเข้าเยอะๆครบถึง หนึ่งจุดแปด ล้านอ่ะแป๊บเดียวก็มาตรวจครับผมแต่ว่า สอง เดือนกว่าแล้วก็ยังไม่เข้ามาตรวจ เพราะว่าเราจะออกจากแวดจะยกเลิกกิจการนะครับผมก็นวลเห็นความแตกต่างอย่างหนึ่งพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ก็มีคลิปมีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับ vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เพื่อนๆ จะอาจจะต้องที่จะได้เข้านะครับว่าความรู้สึกของผู้ประกอบการจริงน่ะมันเป็นยังไงระหว่างเข้า แวต และก็ตอนที่กำลังจะยกเลิกกิจการ หรือว่าจะออกจาก แวต นั่นเองนะครับผมก็วันนี้มีแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสวัสดีครับ